สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ที่ติดตามชมในช่องตักศิลาเนี่ยโหรา Channel นะครับผม ผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาครับหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดครับมาจะเจอในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาว ในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้มีรายได้เสริมกันโดยจับดาวในโทรศัพท์หรือจับดาวในโลกออนไลน์จับดาวในอินเทอร์เน็ตนะครับผม นะครับเรามาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยในวันวันจันทร์ที่สิบสามนี้นะครับมีสี่ดวงดาวที่เคยที่โคจรเข้ามานะครับ นะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาว พุธนะครับเลขสี่นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ ควบคู่หรือตามต่อกันมาก็คือดาวอังคารเลขสามนะครับ มาอีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือดาวพฤหัสบดีก็คือเลขห้าจับ สี่ดวงดาวดวงนี้อาทิเช่นนะครับ สี่ สามนะครับเจ็ด ห้านะครับสี่ เจ็ดนะครับสาม ห้านะครับ สี่ ห้า เจ็ด สามอย่างนี้นะครับสลับกันอย่างนี้หรือไม่ก็จับสามตัวนะครับ หรือจับ ตัวหรือสองตัวก็ได้รูดเลิศอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอา เอาสี่ดวงดาวดวงนี้นะครับจับดาวก็คือการดาวก็คือตัวเลขให้แปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบหรืออยากจะเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันก็ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้นะครับและก็ไลน์ส่วนตัวของผมนะครับแอดไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับ ศูนย์ หก สามนะครับหก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับแอดเข้ามาเลยนะครับบอกว่ามาจาก ศาสตร์ราหูพารวยนะครับในกลุ่มของเราจะมีการวางตัวเลขทุกวัน นะครับมีหลายคณะอาจารย์หลายแอดมินในการเชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอลองมาพิสูจน์กับผมดูได้ในศาสตร์ราหูพารวยนี้นะครับและท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ก็ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์แล้วก็ช่วยติดตามเพื่อเป็นแฟนกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาของเราและก็ตัวกับผมและคณะอาจารย์ทุกๆท่านและมีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคลาภนะครับมั่งมีสีสุขนะครับผมสวัสดีครับผม